สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินเนาะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 26 เนาะครับ วันอังคาร เดือนเมษา <coughs> ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับ การทำงานการเฮ็ดกรงอิหยังซี้ก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าล่ะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็นกเขา กรงนกเขาชวาก็กำลังเริ่มทยอยเฮ็ดเนาะครับ นี่ครับกรงนกเขาชวาสิทรงนี้เนาะครับ นี่เนาะครับ ช่วงนี้เบิ่งอยู่ในเฟซว่านกเขาชวากำลังมาแฮง ก็เพนียดนกเขาชวาก็ตามมาเนาะครับ นี่เนาะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกรงไปก่อนเนาะครับ เดี๋ยวจะค่อยไปเบิ่งเพนียดไปนำกันเนาะครับ นี่ครับกรง อันนี้ก็ใบละ 670 เนาะครับ อาจารย์ทางสารคามเพิ่นสิมาวันเสาร์นี้ สิ้นเดือนนี้เนาะครับ เพิ่นสิเข้ามารับเองอยู่บ้านเนาะครับ มารับเองอยู่บ้านก็หน่วยละ 500 เนาะครับ งานก็งานเป็นงานไม้ดู่อิหยังคือเก่าเนาะครับเนาะ นี่นะครับ ใส่แป้นถักเสียกถักอิหยัง ถักหวายเนาะครับ นี่ครับกรงนี่ก็สิรอส่งสิ้นเดือนหลายใบอยู่เนาะครับ สิ้นเดือนนี้ก็สิส่งอยู่ประมาณจัก 13 ใบเนาะครับ อันนี้ก็ 500 350 นี่ครับกรงนกเขาชวาตอนนี้มีอยู่สามใบเนาะครับ ผมสิขึ้นให้ทันสิ้นเดือนนี้อีกจักสองใบเนาะครับกรงนกเขาชวา ขนาดกระทัดรัดครับ พอดี นกเขาชวาเนาะ ไอ้ตีนกรงมันนี่อยู่ 12 นิ้วครับผม ตีนกรง 12 นิ้ว ความสูงอยู่ประมาณจัก 10 นิ้วนี่แหละครับ ช่วงกลางๆก็อยู่ประมาณจัก 13 นิ้ว อยู่ประมาณนี้ครับ นกเขาชวา กรงนกเขาชวาที่อยู่ราคา 350 บาทเนาะครับ สิบ่ได้หัวเกิ่งไปเนาะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ไปแบบนี้นะครับ ซี่กับโป้มือหนึ่งเนาะครับ นกเขาชวา นี่ครับ อยู่ประมาณโป้มือหนึ่ง ฟิตแน่ห่างแน่ครับ แล้วแต่ช่อง เฮ็ดกะบ่ได้นี่ปานนั้นนะครับ นกเขาชวานี่ก็ใบ 670 นะครับ พวกใบ 300 350 ก็สิขึ้นอีกอยู่ครับ ตอนนี้พวกเรื่องกรงนี่ เรื่องกรงจากปกติใบละ 300 เนาะครับ ผมปรับขึ้นมาเป็น 350 เนาะครับ เพราะว่าผมก็เริ่มอยู่บ่ได้แล้วครับ เริ่มฮ้อนแล้วครับ เพราะว่าราคาหวายราคาเหล็กขึ้นเนาะครับ เพราะว่าไอ้พวกกรงจั่งซี้นี่ นี่ครับ ข้างในผมมันสิเป็นลวดเหล็กเนาะครับ เป็นลวดเหล็ก เหล็กก็ขึ้น ผมก็ต้องไปตามเนาะครับ แบบ ก็อย่าเครียดกันเนาะครับ ผมก็ไปตามนั้นอีหลีเนาะครับ เพราะว่ามันไปบ่ไหว มันเริ่มไปบ่ไหวแล้วครับ ราคาหวายเทียมก็เริ่มขึ้นมาแน่แล้วครับ ราคาหวายเทียมขึ้นมาอีก20 บาทแล้วครับ ผมก็เริ่มที่ไปบ่ได้ อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเหลามาไว้ให้นะครับ อยู่นี่ก็300เส้น ที่ขึ้นกรงนกเขาใหญ่อีก 3กรงขึ้น670กรงหนึ่งแล้วก็350 2กรงเนาะครับ ซึ่งอาจารย์เพิ่นสิมารับอีกตอนสิ้นเดือนอีก มีมาสองเจ้าว่าสิมารับอยู่สิ้นเดือนจักเพิ่นสิได้เข้ามาบ่เนาะครับ นี่ครับ งานกรงก็ ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ งานก็ บ่ได้ขี้ร้ายก็บ่ได้งามเนาะครับบ่ขี้ร้ายบ่งาม พอเบิ่งได้พอได้ใช้ไปเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ที่ เป็นนกเขาชวานะครับฝาประตูนี่นะครับ เป็นเครือไม้ เปิดได้เต็มที่ครับแขนเงี้ยเขาได้เนาะครับ นี่ครับ ขนาดกำลังพอดีครับผม ที่แรกว่าจะเก็บไว้ใช้งานแหละครับ ก็เลยนี่นะครับ ไอ้350บ่รวมส่งนะครับนกเขาชวาแต่ถ้าใส่หัวกึ่งก็บวกเพิ่มอีก80 บาทเนาะครับ หัวกึ่งตอนนี้ผมก็สั่งมาแล้วเนาะครับ หัวกึ่งนี่ นี่ครับ หัวกึ่ง หัวกึ่งผมก็สั่งมาอีก หัวจะมาส่งหันเนาะครับ หัวกึ่ง ยามมีตังก็ต้องสั่งของมาไว้เนาะครับ อันนี้ก็สิมาให้เบิ่งเพนียดเนาะครับเพนียดนกเขาชวา นี่ครับกำลังหัดแกะ ตอนนี้ผมถ้า เก็บเงินซื้อบอร์ดอยู่นะครับ เครื่องแกะ ไอ้มันเป็นแนวแกะสลัก ผมว่าสิมาแกะเหรียญลายลูกไม้คือเพิ่นเบิ่งนะสิแกะงามบ่ซั่นเด้ ตัวนี้ก็เป็นงานคลาสสิกคลาสสิกครับ งานคลาสสิกดอกเฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่น เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นเฮ็ดลายงามๆบ่เป็นคือเพิ่นผมก็ได้ส่ำนี้แหล้วเนาะครับ นี่ครับ อันนี้ก็นกเขาชวาเนาะครับ เป็นแบบห้าง เป็นแบบห้างเนาะครับ ความยาวอยู่ที่เมตรหนึ่งครับผม อันนี้ผมเฮ็ดใส่ตามกล่องเนาะครับ กล่องไปรษณีย์เมตรหนึ่งเนาะครับยาวเมตรหนึ่งผมก็เฮ็ดใส่ตามกล่องเพราะว่า มองซั่นนี่ค่าส่งมันสิพุ่งหลายเนาะครับ ผมเลยบ่อยากนี่ แต่ส่ำนี้ผมก็ยังได้ซื้อกล่องสองกล่องเนาะครับ กล่องตอนนี้ก็ขึ้นราคาแล้วครับ จาก40 บาทขึ้นมาเป็น45แล้วครับ กล่องไอ้ ส่งเพนียดกล่องยาวนี่45 บาทคือเท่าไหร่บิลเก่าเมื่อวานส่งเพนียดให้ลูกค้าอยู่คือกัน อันนี้เป็นไม้บักมี่เนาะครับ หรือว่าไม้ขนุน นี่นะครับ เป็นลาย ตัวนี้บ่แม่นลายหยังมันนี่เลยหม่อง แก่นมันเลย แก่นกลางมันนะครับ มันแตกใส่แตกในนะครับ นี่ มันเลยขึ้นมาเป็นลายออกดำๆเป็นลวดลายไปในตัวนะครับ ตอนนี้ผมสิถาบอด ไอ้สายอ่อนมาแกะลายลูกไม้เนาะครับ เขียนลายไม้ไป ตัวนี้หน้าซานยาวเนาะครับหน้าซานนี่จากคันควงมาหาปลายนี่36 เซนเนาะครับ36 เซน ใช้งานจริงก็อยู่ประมาณ30ครับตัวนี้เป็นค้อนแบบไอ้ ถอดเปลี่ยนได้เนาะครับ ปรับขึ้นมาเฮ็ดกำลังดัดแปลงไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะครับตามใจช่างไปเรื่อย นกเขาชวาก็เป็นแบบห้างอันนี้ เป็นแบบห้าง ฝาประตูก็เป็นล็อกคือเก่าแล้วนะครับ ตัวนี้เฮ็ดนกเขาชวานะครับผมเลยบ่เปิดอีกซี่หนึ่งเพราะว่าอันนี้มัน สโลกเพนียดก็ ผมก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นเอาสโลกจั่งใดแต่ว่า ตามสโลกเพนียดที่ผมเฮ็ด ผมก็บ่ฮู้เพิ่นเอาจั่งใดเดะแต่ผมเฮ็ดนี่ โตกงนี่15คือลงคี้ หน้าซานนี่ลงคู่นะผมบ่ฮู้คือกันเพิ่นไล่จั่งใดแต่ว่าผมไล่ว่านี่คือว่านกต่อนี่คี้ นกต่อคี้ก็คือเราอยู่ตัวเดียวเนาะอยู่ในกรงตัวเดียวคี้พอแล้วหน้าซานมันต้องเป็นคู่ เพราะมันสิได้ติดมาสองจั่งซี้นะในความคิดเดะ บ่ฮู้เรื่องสโลกอิหยังนำเพิ่นดอก เฮ็ดเอาอย่างเดียว ตัวนี้เป็นแบบห้างนะครับโป้มือหนึ่งนะครับ น้ำหนักมื้อวานที่ว่าไอ้เพนียดแต่ว่าอันนั้นเอิกอันที่ผมไปส่งมื้อวานนี่ บางกว่าตัวนี้เนาะครับ น้ำหนักมื้อวานอยู่ที่4 ขีด 4 ขีด 5 ขีดนี่แหละครับ อันนี้ก็สิอยู่ประมาณจัก6 7 ขีดนี่ครับนี่ เพนียดหลังนี่ นี่นะครับเอิกมันหนาเนาะครับหนาแล้วไหลมาบางจั่งซี้เนาะครับ ช่วงกลางๆนี่อยู่เส้นเคิงเนาะครับ เส้นเคิง มาหาปลายนี่เส้นหนึ่งเนาะครับเพราะว่าอย่างนี้มัน ผมเน้นอยากให้เอิกมันใหญ่เนี่ยเพราะมันเป็นไม้บักมี่ เป็นไม้บักมี่นะครับตอนนี้ก็ดี นี่ครับคือว่าสิเตรียมงานบ่ฮู้จักสิมีคนสั่งบ่สั่งเนาะครับงานเพนียด เป็นไม้บักมี่เบิดเลยครับนี่ ยังอีกอยู่ห้า อันนี้มันเป็นแมงมันน่าสิได้แค่ชานเดียวเนาะครับ พยายามไล่อ่านงานใหม่เนาะครับ เฮาสิหลบมุมแตกมันจั่งใดเนาะ อันนี้น่าสิเต็มที่ได้แค่ชานเดียว แต่ว่าพวกนี้ได้สองชานแท้ อยู่ระยะเมตรหนึ่งนี่เฮ็ดได้เบิดครับ ไม้บักมี่แก่นไม้บักมี่เลยครับ สิเฮ็ดไว้ เฮ็ดถิ้มไว้จั่งซี้แหละครับหาผู้ใดเผื่อเพิ่นสนใจจั่งซี้ก็นี่ อันนี้ผมก็เฮ็ดอยู่1,500เนาะครับนี่1,500รวมส่งเนาะครับ1,500รวมส่งก็ได้ถอดค้อนไปพร้อม ระบบถอดค้อนไปเลย อาจารย์บ่ถูกใจค้อนก็ถอดค้อนเปลี่ยนได้เนาะครับ มันสำหรับนกเขาชวาเด้อครับ อันนี้ ถ้าเราไปใส่นกเขาใหญ่ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันอาจสิ ก็สปริงก็อยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ ก็แข็งแข็งอยู่ครับ แต่ว่าถ้าให้ตีนกเขาใหญ่อยู่นี่ มันก็อยู่อยู่ดอก ถ้าเราสานตะข่ายแบบหย่อนๆเนาะครับ สานตะข่ายหย่อนๆนี่จั่งใดก็อยู่แท้ครับ นกเขาใหญ่ก็พอเล่นได้อะครับ ตัวกรงมันนี่20เซนเนาะครับ จากตัวนี้เนาะครับ มาหาหม้องนี้นี่20เซน หน้าซานก็นี่แหละครับ36เซนตามที่บอกแล้วครับ ความสูงก็อยู่ที่20เนาะครับ งานก็ขี้โลๆขี้ลายๆไปเนาะครับก็บ่ได้งาม นี่เนาะครับ บอกเลยว่าบ่ได้งามปานนั้นเนาะครับ พอได้ใช้1,500รวมส่งเนาะครับ ได้เป็นลายแบบนี้ไปเนาะครับ เป็นแบบไปธรรมดาธรรมดาธรรมชาติไปจั่งซี้เนาะครับ อันนี้หลังนี้ยังบ่ทันมีเจ้าของเนาะครับ นกเขาชวา นกเขาชวาได้ นกเขาใหญ่ก็ได้อยู่คือกันครับ แต่ว่าสปริงมันอยากสิน้อย มันสำหรับนกเขาชวาเนาะครับ ก็ซี้ก็ตามนี่แหละครับ โปรมือหนึ่ง เดี๋ยวสิห่างให้เบิ่งเนาะครับ ตอนนี้ค้อนไม้มันยังสดอยู่เนาะครับ มันอาจสิลั่นสองข้างเลย นี่ครับ พอห่างมาแล้วค้อนสิอยู่ประมาณนี้ นี่นะครับ เป็นทรงกลมๆเนาะครับ เป็นทรงกลม เป็นทรงกลมๆมนๆ ถ้านกเขาชวานี่ได้สบายเนาะครับ อันนี้เหลือแต่ปรับแต่งค้อน อันนี้ค้อนผมรอค้อนหมาดๆจักหน่อยเดี๋ยวผมไปดัดให้มันโค้งลงจักหน่อยนะครับ เพราะมันโด่งเกิน มันสูงเกิน เดี๋ยวนกเขาชวาเวลามันเข้ามามันย่างลอดใต้ไปลอดใต้มา นกเขาชวามันต้องค้อนอยู่ประมาณนี้จักหน่อยหนึ่งพอดี ช่วงว่าไงสูงจากนี้ขึ้นมานี่อยู่ประมาณ7เซนกำลังพอดี อันนี้มาฮอด10กว่าเซน ซ้ำข้างนั้นได้อยู่ครับนี่ ถ้านกเขาชวานะ ส่วนตัวผมนะครับเนาะ ค้อนอยู่ส่ำนี้กำลังพอดีนะครับ เพราะว่านกมันมักเหยียบหม้องสูงอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ค้อนผมใส่เป็นงาทับทิมเนาะครับ งาทับทิม เพิ่นใกล้เบิดแล้วล่ะ ไปตัดของเพิ่นมา หลักตั้งจั่งซี้ก็เฮ็ดเป็นคล้ายๆสไตล์กึ่งใส่เนาะครับ แต่ว่าความจริงบ่ได้กึ่งครับ มีดตอกเหลาแล้วก็ ใส่สว่านมาขัดแต่งเฮ็ดคือจั่งหัวกึ่งได้เนาะครับ กำลังดัดแปลงเฮ็ด ตอนนี้กำลังสิเทิงสิซื้อ ไอ้แนวเจียสายอ่อนมาแกะ แกะลายแกะหยังเนาะครับ เทิงสิเฮ็ดแท่นกึ่งไว้ถ้ากึ่งหัวไม้จั่งซี้เนาะครับ นี่แหละครับกรงนกเขาชวาตอนนี้ว่างอยู่2ใบเนาะครับ ว่างอยู่2ใบเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาให้เบิ่ง สิส่งสิ้นเดือนก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดทันบ่เนาะครับ นี่แหละครับก็ว่าง อยู่2ใบก็คือใบนี้ กับใบนั้นเนาะครับ ใบนั้นสิใหญ่กว่าใบนี้เนาะครับ ใบนี้นี่ซ้ำกันกับใบพุ่นโอ้จะเงียงใบนั้นใบนี้ใบนี้แล้วก็ใบนั้นโอ้สับสนละ นี่ครับ อันนี้เหลือแต่ถักเนาะครับ แรงนี้น่าจะได้ถักแล้วก็ถักเสียก อ้อมหัวนะครับ แรงนี้แหละครับที่จบ อันนี้พวกนี้ก็เหลือแต่ใส่ค้อนนะครับตอนนี้ก็ได้อยู่12กรง13กรงนะครับ พอดีค่าเขือเฮ็ดเพนียดนะครับ นี่แหละครับมื้อนี้พ่อลูกพาเพลินก็พามาอัปเดต พวกงานกรงงานเพนียดเนาะครับ งานเพนียดอาจารย์ท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เนาะครับ งานเพนียดก็ อยู่ประมาณจัก3มื้อ 3มื้อน้อยๆเนาะครับก็ได้ เพื่ออาจารย์ท่านใดสนใจ แต่ถ้างานกรงผมบ่ยุ่งก็เพนียดก็อยู่ประมาณจัก2มื้อ3มื้อผมก็จบให้ได้เนาะครับ แต่ถ้างานกรงยุ่งยากแน่ก็อยู่ประมาณจัก4มื้อ5มื้ออยู่ประมาณนี้ครับ มื้อนี้พ่อลูกพาเพลินก็ ขอตัวลาแล้วครับมื้อนี้เดี๋ยวสิได้เฮ็ดกรงต่อเนาะครับเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่เด้อครับเด้อ